โอ้สาธุแปลว่า พวกคุณ สุดยอดเขาก็แอบมาชมผมบอกอาจารย์ไม่เหมือนพรรคคนในพรรคการเมืองทั่วไป มันจะมันจะด่ากันอย่างเดียว ให้ร้ายกันอย่างเดียวแต่อาจารย์อยู่ฝ่ายตรงข้ามพวกผม วันนั้น แต่อาจารย์ไม่เคยหาเรื่องพวกผมเลยมีแต่แนะนำ ทางที่ดี แม่ผมภูมิใจบอกแล้วบอกด้วยนะทั้งพรรคของอาจารย์มีอาจารย์คนเดียวเป็นอย่างนี้โอ้โหผมพูดผมสะดุ้งแทนพรรคเลย <laughs> ผมว่าอาจารย์นี่คนละแบบกับเขา ท่านผู้มีเกียรติครับที่พูดเล่นให้อาจารย์พี่ๆฟังนะพี่ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้โรคจิตกำลังระบาดและเป็นจิตทางเลวและกำลังมีอำนาจรัฐอยู่เพราะตะกะตะกรามโดยไม่มียางอาย ขาดหิริโอตัปปะ คดโกงประเทศชาติกันเป็นหลัก น่ากลัวมากหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์อดีตนายกรัฐมนตรีผู้ล่วงลับนานแล้วท่านเคยพูดว่าถ้าประเทศไทยไม่คอร์รัปชันเนี่ยถนนทุกสายปูด้วยทองได้เลย ทำด้วยทองเลย พี่ครับผมเคยพูดประโยคที่ควรจะทำให้คนทำดูแลบ้านเมืองสำนึกนะ ถ้าประเทศไทยเนี่ยนะมีคนดีขึ้นปกครองตามพระเจ้าอยู่หัวสั่งสอนเนี่ย พี่เอ้ย ความเห็นผมนะประเทศไทยเนี่ยไม่แพ้สิงคโปร์ สิงคโปร์นี่ฝรั่งมัน มันแทบจะกราบเลยมันคารวะเลยว่าประเทศมันทำได้ขนาดนี้ แพ้ใครไม่แพ้แพ้สิงคโปร์นี่น่าอับอายขายหน้าที่สุด วันนี้เราไม่ไม่เพียงแพ้สิงคโปร์นะเราแพ้จนถึงคนที่ตามเรามาตามหลังเราสามสิบปีครับ วันนี้เวียดนามกำลังจะแซงไทยแลนด์ ผมมีความรู้สึกอนุโมทนาที่ประเทศเขาเจริญนะแต่ผมมีความน้อยเนื้อต่ำใจมากที่ประเทศไทยที่ผมสังกัด ไม่ยอมเจริญ และนี่คือความพยายามครั้งสำคัญในชีวิตที่จะสร้างอุดมการณ์แห่งชาติที่แท้จริงให้กับคนในชาติ คือต้องมีความหมายชีวิตของคนในชาติที่อยู่เพื่ออุดมการณ์ที่ดีงาม นี่แหละคืออุตตมรักษ์ที่แท้ชาติต้องมีและเห็นตรงกันให้ได้ ประเทศไทยนี่ยังดีอย่างนะครับพี่เขายังเชื่อผู้นำอยู่ ความจริงเนี่ยนะเปลี่ยนที่หัว ถ้าหัวดีเนี่ยนะข้าง หางจะตาม คนข้างบนเดินเดินตรงนะข้างข้างหลังอ่ะจะไม่เดินเคี้ยวรถเคี้ยวคดเคี้ยว ประเทศไทยโชคดีนะยังให้ความเคารพผู้นำนะยังให้เกียรติผู้นำอยู่นะ ขอเพียงเอาคนใช้ได้ไปอยู่ข้างบนเมื่อไหร่แล้วข้างล่างมันจะตามหมดนะ แต่วันใดที่ข้างบนเขาก็ไม่เคารพเนี่ยมันจะยุ่งกันใหญ่นะทีนี้มันจะไม่มีใครตามใครแล้วเนี่ยจะจัดการอย่างไร ต้องทำอุดมการณ์ใส่ไปในคนในชาติให้ได้สถาบันนี้จึงตั้งใจ ใส่อุดมการณ์ถ้าพี่มาเรียนอยู่กับเราตั้งหนึ่งหลักสูตรนะ แล้วอุดมการณ์ชีวิตพี่ไม่เปลี่ยนเลยนี่นะ ผมเนี่ยควรไปร้องไห้ให้เป็นมหาสมุทร เลยนะ ว่าแปลว่าผมนี่พูดไปนี่นะ ไม่มีน้ำยาเลย พูดให้ตายมันก็ไม่เปลี่ยน มันจะแบบเดิมอยู่นั่น มาแบบแบบนี้กลับออกไปแบบเดิม ตอนเรียนอยู่ก็ดูท่าดีนะ พอสักพักก็ลืมเราไป ไปหา ไปหาอุดมการณ์มั่วๆแบบเดิมต่อ ไปคบกับพวกคนมั่วๆต่อ พวกดีๆไม่เอา ผมหวังว่าไม่ใช่พี่นะ ถ้าเป็นพี่พี่ก็โปรดรับคำคำพรุสวาทนี้ไปอยู่ในใจด้วย เตรียมตัวเลยว่าพี่จะเป็นคนแบบไหน อุดมการณ์สำคัญที่สุดแห่งชีวิตมนุษย์ มนุษย์ไม่มีอุดมการณ์มันเหมือนสิงสาราสัตว์ เพราะสัตว์ไม่มีอุดมการณ์ พี่สัตว์ไม่มีอุดมการณ์นะ มนุษย์เท่านั้นที่มี งั้นเราต้องการทำอะไร ทำให้ทุกองค์กรมีอุดมการณ์ ทุกองค์กรจะเป็นรัฐกิจธุรกิจอาชีพมีอุดมการณ์ ไม่ใช่เป็นธุรกิจก็เสือหิวเอาคิดแต่กำไร กำไรเราไม่ว่าเพราะอยู่ต้องอยู่รอด แต่อยู่ต้องไม่เอากำไรเป็นเป็นปลายทาง กำไรเป็นแค่